นี่บรรยากาศสวยๆตอนยามมื้อเช้าจ้ะ สวีเดนจ้ะ สวยงาม แดดแอมแซมจ้ะ ยามมื้อเช้ากำลังสวยๆงามๆเลย ใบไม้กำลังเขียวชอุ่มงามเลยล่ะจ้ะ วันนี้งามหลายจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่สวยแหน่เด้อ แม่สวยสิเอาให้เบิ่ง หาหม่องให้เบิ่งงามๆ เบิ่งบรรยากาศเพิ่น สวยคักหลายเด้ ใบไม้กำลังป่ง กำลังอันนี้ กำลังเขียวงามเลยจ้ะ เบิ่งหนทางยามมื้อเช้า แม่สวยสิพากันออกไปเบิ่งรถนอนกัน ก็เลยถ่ายนำหนทางให้เบิ่ง เบิ่ง ต้นไม้กำลังเขียวงาม ต้นไม้ต้นไหลกำลังเป็นดอก กำลังบาน ดอกไม้ดอกไหลก็งามค่ะ เบิ่งแหน่นำทาง ดอกไม้เหลืองอร่ามเลย สวย เบิ่งนี่จ้ะ ดอกไม้นำทางงาม เหลืองงาม ขับรถ เพิ่นขับรถเร็ว มันก็เลยบ่ค่อย <laughs> แนมบ่ทันจ้ะ พ่อใหญ่ลาวขับรถเร็ว ต้นไม้งามงาม เบิ่งแหน่ต้นไม้บ้านเพิ่นกำลังป่งใบนี่ อยากก็ไปปลูกบ้านเฮาให้ฮ่มตลอดมื้อเด้นี่นะ ฮ่มแบบใบมันใบน้อยๆแต่มันงาหลายๆแล้วมันก็แดดบ่ส่องเข้าบ่ถึงเลย งามค่ะ ป่าเก็บบักไม้แม่สวยเด้นำมื้อนี้นะ เก็บบักฮาลอนแหน่ บักออกกะแบแหน่แล้วนำมื้อนี้เบิ่ง ป่ามัน ป่านี่นะ เก็บป่าบักออกแบ งาม นี่ ในเนินนี่ก็สวย ดอกไม้สีเหลืองงามคักเบิ่ง แม่สวยมาฮอดได้ติด โอ้ แม่น้ำเพิ่นน่ะกำลัง ปลากำลังสิขึ้นเด้อ เพิ่นปลาขาวพวกอิหยังเขาเจ้า หม่องน้ำมันตกน่ะ เขาเจ้าก็ไปตักนี่ หม่องแม่สวยหาปลา ตกปลา ตกปลาสู่ปี ตกปลาขาว พวกปลาขาว ปลาอาโบเล่นี่ล่ะจ้ะ แม่น้ำกำลังนี่ แม่สวยเฮาก็มาฮอดสวีเดนได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ อาทิตย์หนึ่งพอดี ใบไม้กำลัง แม่สวยเพิ่งจะได้ออกจากบ้าน คาแต่ไปเฮ็ดงานอยู่ บ่ได้ออกมาทางนอกบ้านเมือง เพิ่งจะออกมาเบิ่งหม่องตกปลา หม่องหากินแม่สวยจ้ะ นำมื้อนี้ งาม <laughs> กำลังใบไม้ใบไหลกำลังนี่ น้ำก็เบิ่งเด้ พุ่น ก็ปลากำลังสิมีขึ้น ปลากำลังขึ้น พวกปลาขาวปลานี่ล่ะขึ้น ปลาบ่เล่บ่ทันได้ขึ้นเทื่อดอก อีกจักอาทิตย์หนึ่ง ปลาบ่เล่ก็จะขึ้น แล้วก็ตกปลาได้ เบิ่งพี่ทาง บรรยากาศดีค่ะ บรรยากาศดีคักหลาย งามจังเลย บรรยากาศสวยๆ ยามมื้อเช้า ประมาณ 8 โมงเช้าจ้ะ 8 โมงเช้า ขึ้นมาสวย ออกไปเบิ่งรถจ้า พากันออกไปเบิ่งรถกัน ไปเสียบปลั๊กไฟไว้แล้วก็เลยสิชาร์จแบตเตอรี่ไว้ ก็เลยสิพากันออกไปเบิ่งใหม่อีก โอ้ เบิ่งแหน่ ป่าไม้ใบไม้ใบไหลกำลังเขียวชอุ่มงามคักหลาย บรรยากาศสวยๆ ที่สวีเดนยามมื้อเช้า เบิ่งนะ พ่อใหญ่ลาวขับรถเร็ว เบิ่ง งามคัก ทุ่งหญ้ายามมื้อเช้างามงาม งามคักเด้ นี่ต้นไม้เขาเจ้าปลูกเอาพันธุ์มัน เนี่ย ต้นสน เจ้าปลูกเอาพันธุ์มัน นี่ป่าหมากอันนั้นแม่สวย <laughs> ป่าบักฮาลอน งามงาม หน่วยมันอยู่นี่ละ หลายคัก แม่สวยเก็บป่าบักฮาลอน ป่าตรงนี้ นี่ป่า ทุ่งหญ้ากำลังงามเลย บ้านเขาเจ้าเบิ่งสวยงามขนาด ต้นไม้ต้นใดกำลังเขียวงามเบิด โอ้โห เพิ่น หนทางไป รถจ้ะ งามหลาย สวยๆ แดดส่องมองบ่ค่อยเห็นคักปานใด แดดมันส่องยามมื้อนี้ แดดมันส่อง มื้อนี้แดดดีเด้ มื้อวานออกหนาวๆ จักหน่อย แต่มื้อนี้ก็แดดดีมื้อนี้ มื้อนี้แดดดีคัก หนทางยามมื้อเช้า มองบ่ค่อยเห็น แดดมันส่องเนาะ แดดมันส่องหลายจ้ะ นี่ ทางนี้ค่อยสิมองเห็นคัก แต่รถมันก็แล่นเร็ว คนรถเพิ่นแล่นเร็ว รถพ่อใหญ่ลาวแล่นเร็ว นี่ต้นไม้หม่องเก็บบักแบจ้ะ บ่ทันได้พากันลงเบิ่ง แต่มันอันนี้เป็นดอกดีส่ำใดยังบ่ทันได้เบิ่งเลย บ่ทันได้พาหมู่ บ่ทันได้เข้าป่าไปเบิ่งบักแบให้หมู่เลย นี่ บ่ได้เข้าป่าเบิ่งบักแบให้หมู่เลย ว่ามันมีหน่วยดกหรือบ่ดก บ่ทันได้เบิ่งเลย บ่ทันได้เบิ่งเลยว่ามันสิดกส่ำใดปีนี้ เดี๋ยวสิส่งข่าวเด้อ สิส่งข่าวเบิ่งให้เบิ่งใหม่ว่ามันดกหรือบ่ดก เดี๋ยวแม่สวยเข้าเด้อ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าแม่สวยเด้อ แม่สวยสิพาไปเบิ่งป่าบักแบ ป่าบักกันฮาลอน ป่าบักกันออกกระแบ ว่ามันสิเป็นหน่วยเป็นดกส่ำใด ตอนนี้แม่สวยออกมานี่ซื่อๆ ออกมาเที่ยวอันเบิ่งอันนี้ เดี๋ยวก่อนเนาะ เท่านี้ก่อน เดี๋ยวแม่สวยเพิ่น เดี๋ยวแม่สวยเฮ็ดนี่แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเบิ่งต่อ ไปเบิ่งรถกลับมาแล้วจ้า เบิ่งรถกลับมาแล้ว แม่สวยบ่ได้ถ่ายรถให้เบิ่ง แม่สวย อันนี้พ่อใหญ่ลาวย่างบ่ค่อยแข็งแรงปานใด ก็เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง คาแต่เบิ่งพ่อใหญ่อยู่ เขาเจ้าตัดไม้ออกจากหน้าบ้านเขาเจ้า บ้านเขาเจ้านี่แบบเฮ็ดสะอาดอีหลีเด้ เบิ่งเขาเจ้าตัดหญ้าตัดยุง อันต้นไม้ใบไม้จั่งซี้เขาเจ้าก็บ่ใส่ปล่อยให้มันอันนี้เด้ เขาเจ้าก็กวาดออก เขาเจ้ากวาดไปถิ่มหม่องใหม่เด้ เขาเจ้าว่าแม่นบ้าน คันแม่นบ้านเฮาก็เอาไว้ถ้าเฮ็ดปุ๋ยเนาะ เอาไปกองไว้ใส่ต้นไม้ต้นหยังไว้เฮ็ดปุ๋ยกัน อันนี้เขาเจ้าบ่ได้ เขาเจ้าไปใส่อันหม่องเก็บขยะอีกต่างหากพุ้นน่ะ เขาเจ้ากองไว้ กองไว้ เอาไปถิ่มหม่องอันขยะ พุ้นถนนใหญ่ เขาเจ้าแล่นไป ทางไปตกปลา ประมาณอาทิตย์หน้าแม่สวยสิไปตกปลาหม่องพู้น หม่องอัน เคยตกได้หลาย ปลานี่ โอ้ย เอาบ่เลยงามคัก ดึงขึ้น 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 งามคัก งามแน่ปลา ต้นไม้นี่ ป่าบักฮาลอนเบิ่ง นี่ นี่ เนี่ย กำลังเต็มอยู่นี่ เป็นหน่วย ทางน้ำไหลลงไปแม่น้ำใหญ่ น้ำเขาเจ้าเบิ่ง ก็น้ำเขาเจ้าสะอาด แล้วก็ค่อยไหลลงแม่น้ำใหญ่ ป่าไม้เขาเจ้ากำลังสิปลูกกัน ข้าวอันนั้น ข้าวบาเล่ ข้าวอิหยังนี่สิ นี่ เจ้ากำลังหว่าน เจ้าหว่านแล้ว บรรยากาศสวยๆ งามๆ เบิ่งนี่ ขึ้นทาง โอ้ย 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 สวยๆ พุ้นนะ ต้นไม้ทางโน้น ต้นไม้ทางโน้น โน้นนี่ไปโน้นนี่ ป่าบักอ่อน ป่าบักอันลิงอ่อน หม่องเก็บเห็ดนั่นเด้ หม่องนี้เห็ดนี่ มาหาเก็บเห็ดเก็บหยังนี่ ก็สิคักอยู่ดอก นี่ โน่นนี่นะก็คักเด้เห็ดนี่ แม่สวยว่านี่ โน่นนี่ ต้นไม้ก็เขียวข้างทาง นี่ ผักกินดอกเหลืองๆนั่นกินได้เด้นะเพิ่นเอิ้นผักกาด ผักกาดอันผักกาดกระจ่อนก็แม่นเอิ้นก็เอิ้นผักกาดกระจ่อนบ้านเฮาเนาะ เอิ้นว่าเอิ้นเป็นเอิ้นผักกาดกระจ่อนบ้านเฮา นี่หม่องแม่สวยมาเขามาตกปลา หม่อง เก็บผักคือกันมีผักหุ่มเพิ่นอันเขาเจ้าดินเขาเจ้ามีต้นบักฮาลอนงาม นี่ ทาง เนี่ยหม่องฮาลอนเก็บอยู่แถวนั่นปลาอยู่ตรงนั้นน่ะเป็นปลาบักออกกระแบเนาะ บักออกกระแบนี่โหย ราคาแพงกว่าทุกอื่น นี่ โอ้ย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 เพิ่นน่ะ สะพานจักรยานเพิ่นเขาเจ้าเฮ็ดดีคักว่าเพิ่นน่ะ นี่สะพานจักรยานเขาเจ้า ข้ามอันนี้สะพานรถคันใหญ่รถน้อยบ่ละและอาจสิมาแล่นได้เพราะว่ามันเป็นทางอันคันแม่นเป็นหนทางก็เป็นหนทางด่วนเนาะ หนทางอันสี่เลน ถนนใหญ่ ไป รู้เร็ว นี่ ทางเขาต้นไม้ต้นไหลงาม เขาเจ้าตัด หงส์อันสอง หงส์คู่นี่เพิ่นอันนั้นน่ะเพิ่นมาอันบ่อไข่อันแช่นี่อันเฮ็ดติ หุ่นอันหัน แล้วคำว่าเลียโอน มันเข้ามา หุ่นแอนหัน สวยงามหลายดี สิไปร้านไทยซื้อของจักหน่อยจ้ะแวะเขาไปซื้อใบยะนางแม่สวยลืมใบยะนางมาจากบ้าน ว่าสิเอาใบยะนางมาแล้วลืมเฮ็ดห่อไว้แล้วก็ลืมใบยะนางก็เลยสิไปเบิ่งสั่งเพิ่นไว้ใบยะนางโอ้ยสวย สิกลับบ้านแล้วมาได้แต่น้ำมันใบยะนางบ่ได้เลยได้แต่ได้ใบยะนางกระป๋อง ได้กระป๋อง ได้กระป๋องยะนาง โอเคค่ะ จบคลิปนี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่สวยสิพาไปเบิ่งอันนั้นก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนี่แม่สวยสิพามาเบิ่งอันนี้นี่ที่แม่สวยตะกี้มันที่แม่สวยเอาออกคลิปตอนมันสิเป็นตอนนั้นมันมี snow เต็มอยู่เนาะนี่ตอนนี้บ่มี snow นี่ในสัญลักษณ์เมืองพีเทลสัญลักษณ์เมืองเพิ่นจัดนี่ นี่ นี่เข้าเมืองพีเทลแล้วจ้ะ เข้าเมืองแล้ว เข้าเมืองตาลิ้วก็ต้องลิ้วตาตามจบคลิปนี้ก็น่าจ้าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่สวยในเด้อจบคลิปเบิ่งให้จบคลิปให้แม่สวยในเด้อ